สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นวันจันทร์ครับ วันเฮ็ดงาน วันเปิดโรงเรียนกำลังวุ่นวายครับพี่น้องครับ เขาก็เพิ่งแล้วบ่ทันแล้วได้ผมตากเขาบ่ทันแล้วอยู่ตั้งแต่คืน <laughs> ก็เลยกลับมาตลาดงัวก่อนเดี๋ยวเสร็จนี่สิออก ถ้าเขาต่อ นี่ มื้อนี้คึกคักอยู่พี่น้องงัวหลายแต่ว่าคนซื้อก็คือสิมีแต่นายฮ้อยซื้อกันเองเด้สิบอก เบิ่งลักษณะแล้ว ตัวนี้18,500เนาะเอ้ยเนาะ ตัวซ้ำนี่เด้อพี่น้องงัวทางบ้านซื้อเพิ่นแล้วสิเอาไปเลี้ยงต่อจังได
แม่นซื้อไปเลี้ยง
นี่ครับ แม่ลูกลูก แม่ลูกลูกแม่ ประมาณนี้พี่น้องงัวนี่18,500ครับ อยู่ท้ายสนามที่มื้อนี้ครับผม
ขายบ่4,200แหม ขายบ่
ใส่ ใส่ละงัวใส่ละไอ้ อยู่ใส่ละพี่ อยู่ใส่ละงัวเจ้าอยู่ใส่นี่ตัวนี้ ตัวนี้แม่ไม่ แม่เดียวบ่แม่สาวบ่
นะครับ
ฮะ
ราคา10,000
หมื่นเดียวบ่ตัวนี้
แม่นครับ
ปาดพี่น้องเด้อพามาเอาเด้อพี่น้อง10,000นี่คัน เบิ่งทีละงัวบักอย่างงามพี่น้องนี่งัวเท่านี้10,000เดี๋ยวเราตากล้องอีกกล้องนึงก่อน
ยัง
เรื่องหมวกมาใส่ไหมหมวกลืมไว้อย่ามองตาเขาหมู่บ้านน่ะ <laughs> ตากเขาไว้
เราไม่ต้องแล้วอยู่
มื้อวานมาแต่ว่าลิ้นแล่นเขาไปทุ่งไส้อยู่ไหมหน้ามันหลายน่ะ หน้าไอ้ พี่น้องร่วมกันเฮ็ดร่วมกันนะ เอาพี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนี่งัวราคา10,000ซ้ำนี่พี่น้องครับ แม่สาวเนาะ
แม่สาวแม่สาวราคา
จากติดเขาหน่อยนึงเอา ซ้ำนี่พี่น้องครับ เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาครับ งัวทางบ้านพี่น้องก็ประมาณนี้แหละแต่ว่า10,000คันซื้อแท้ก็สิรอดให้อยู่เนาะรอดน้อยๆกัน
ครับ
เฮ้ยเหยียบขี้งัวบ่นี่ นี่งามเลยพี่น้อง สูงโปร่งดีครับ งัวไปนี่เวลามันมีลูกมันส่งลูกงามนี่เนาะเป็นงัวไทยเนาะ เขาเรียกว่าประมาณไทยกลางถึงไทยใหญ่ ไทยกลางถึงไทยใหญ่เอาซ้ำนี่ครับ มีอีกตัวอะไรมานี่แม่นมันบ่พอรอใครได้นี่
แม่น
มาได้ชุดหนึงเลยพอดีมา เอาตัวนี้มัดไปก่อนเร็ว ได้ชุดหนึงเลยมื้อนี้เอาชุดต่อไปลึงมาแล้วมาหลายมื้อนี้มาอีกตัวทั้งหมดสรุปแล้ว4ตัวอันนี้ แม่สาวน้อยที่นี่
สาวน้อยได้ละ8,000
สาวน้อยตัวละ 8,000 บาท โอ้ 8,000ก็พอเอาอยู่ได้พี่น้องมันเป็นตัวแม่เนาะ ตัวแม่มันดีอย่างมันออกลูกเป็นนะ เอา น้ำล่างก็มีครับซื้อบื้อเราน่ะมี พวกนี้ประมาณ 7-8 เดือนได้บ่ ประมาณนั้นเนาะ 7-8 เดือนกว่าเป็นงัวไทยน้อย เป็นงัวไทยเล็กไทยเล็กไทยเล็ก มื้อนี้จะมีแต่พ่อค้าซื้อนี่พี่น้องพวกในห้างเขาอยู่ขอมาหน่อยมื้อนี้ เวียดนามบ่เข้ามื้อนี้เวียดนามสิไปยโสมื้ออื่นมันบ่มามื้อนี้ครับ เอารายละ 8,500 บ่ 8,500เอาตัวไหนอีก หมดแล้ว ใส่แม่โค้งบ่ โอ้แม่โค้งโค้งคักเนาะ จักบาทได้ตัวนี้ ไปบันได 8,500นี่ซ้ำนี่เด้อครับแม่โค้ง 8,500แม่โค้งเอ้มื้อนี้ถ้าพวกเพชรบุรีมาซื้อได้ขนาดราคาส่ำนี้มันเอามาหมอไอ้บ่อยๆแม่หมู่ผมนั่นล่ะ แต่ว่ามันติดงานธุระอยู่บ่ทันมามันบ่ขึ้นมาหมอที่ว่าจ่อยๆดำๆน่ะ 8,500มันซื้อมันก็สิซื้อมัน 8,000นี่ล่ะคิดว่านะมันพอได้เพราะว่ามันไปใช้โครง เบรกมาอ้ายที่มา เบอร์
เบอร์
ครับ
093456
093456
4076ครับ
4076มักกับตัวนี้แล้วนี่หมื่นเดียวนี่
ครับผม
มองขายแล้วก็สิรอดหมื่นให้อยู่ดอก มื้อนี้ส่วนมากมีแต่พ่อค้าซื้อนี่ได้นี่
แม่นครับมีแต่คนซื้อกันเอง
เพราะว่าพวกในห้างเขาสิเข้ายโสธรมื้ออื่น บัดทีนี้ชุดพ่อค้าของยมหาไอ้ยโสไอ้สมปอยนี่จะเอาไปขายต่ออยู่ยโสธร มันสิเป็นวัฏจักรนะ ทั่วกันหมด นั่นล่ะ ไปได้คลิปหนึ่งแล้วเราสิลงให้ในคลิปของ เอ้า คนใส่จังซั่นล่ะ งัวอยู่บ้านไหนล่ะพี่
อยู่พายุครับ
ไปอยู่เนาะ วังหินตอนนี้ดีบ่เดี๋ยวไปขายวังหินบ่เขา
วังหินเขาเศร้าแล้วตัวครับ
เลิกเลยบ่วันพฤหัส
ครับ
มันบ่ไหวใครใจเนาะ
แม่นครับ
โอ้ งัวมันเขาบ่เขาหน่อย
มันเขาน้อยมีคนซื้อ
โอ้วังหินเพิ่นบ่มีเด้อพี่น้องครับแจ้งข่าวนิดนึงเดี๋ยวสิไปเก้อ ตัวละมื้อนึงเนี่ยนะเอาตัวนี้ นั่น แม่โค้งมาถามมับเลยบ่นั่น <laughs> ใช่ละงัวอ้ายมีบ่ มานำกันเนาะ โอ้ผู้นั้นเพิ่นคือจะถือ กระป๋องหลายแท้ว่าบ่นั่น นี่ เอ๊ะตัวนี้เขาถ่ายไปยังตัวนี้ยังบ่ถ่ายวะ ผมถ่ายไว้แล้วว่าตัวนี้ยังไงเนาะของไผนี่พ่อ ของบ่ฮู้เด้อตัวนี้ครับโอ้ยงามว่ะตัวนี้มันแน่นดีว่ะ เนาะ มักอยู่เด้อตัวนี้งามอยู่มันแน่นนี่นะ หรือมันซื้อไว้กับบ่ฮู้เด้อตัวนี้ ซื้อไว้เตรียม ฮะ นั่นล่ะมาเบิ่งตัวนี้กันเว้ย เออมื้อนี้บ่มีขี้ฝุ่นวะพอได้ถ่ายรุ่นอยู่ดอกครับ งัวหลายพี่น้องครับมื้อนี้ นี่ว่าตัวนี้เอาแม่ลูกบ่อ้าย ใส่ ผู้ตัวเมีย เออมาก็หางัวเลี้ยงอยู่ หันออกมาดีๆเอามันก็เสือกงัดกับแมงซั่นโอ้ยตัวนี้จำเลยพี่น้องเด้อ แจ้งพี่น้องนิดนึงเดี๋ยวเด้อ อุ้ยมันคือมืด กล่องตัวนี้มันแตกแหมมันเลยมันเฮ็ดให้ เบิ่ง แม่ลูกกันบ่อ้ายตัวนั้น
แม่นครับ
เอาไปที่นี่ครับมันนี่กล่อง แม่ลูกลูกแม่บุ้ยลูกพี่น้องเอ้ย เนื้อหนังมาเต็มๆเลยเนาะ เนื้อหนังมาเต็มๆแม่โค้งบักใหญ่นึงพี่น้องครับแม่เป็นงัวไทยใหญ่เนาะ
ครับ
ความนี้เกินไทยใหญ่ ไล่ไปแล้วราคาห้องไว้อ้าย
ห้องไว้37,000
37,000ลูกบักไดครับใบหลอดมี
ลูกกาเลน68ใบมันบ่มี
กาเลต68กับเค68ที่หรือหยัง
แม่น
บักเค68เนาะ
ครับ
เค68กาเลต68 37,000ครับ ลูกจะเดือนเหรอไอ้
ลูกเพิ่นได้ สิเข้า5 เดือนนะครับแต่แม่เพิ่นผสมได้เดือนหนึ่ง
ลูก5 เดือนแม่ผสมเดือนหนึ่ง
แม่ทับโตครับ
โคมโตบ่โคมอะไรไป บักเดียวกันเนี่ยเนาะ
แม่ผสมอยู่บ้านครับ
โคมบ้านเนาะ
แม่นเลือดร้อย
บาดพี่น้องเด้อเบิ่งแต่ละต้นเด้อ แบ่งลูกบ่ บ่แบ่งหรืออย่างไรแบ่งพี่เนาะ
แบ่งอยู่ครับ
กันแบ่งเท่าใดลูกเท่าใดเอาสิได้
18,000
ครับเพิ่นแยกลูกให้พี่น้องครับ18,000เด้อตัวนี้ ครับมีโคมเดียวบ่มีหลายตัวอยู่ติ
แม่นครับมีโคมเดียว
โคมเดียว
มันจะร้อยใหญ่ดีบ่ครับ
ตัวนี้เอาตัวนี้เนินสายเนื้อบ่
ว่าบ่ครับมันผสมได้เดือนหนึ่งแน่นี่งัวงาม
โอ้ตัวนี้ผสมเดือนหนึ่งเนาะหัวหลุดหล่นเด้อพี่น้องบด สมบักได้ไปครับ
ตัวนี้สม KF31 ไว้
สมเคฟ31 ห้องไว้เปิดเท่าไหร่ครับ
ได้เดือนหนึ่ง ตัวนี้เปิดไว้39
39,000งัวนี่เคยมีลูกมาบ่
งัวสาวครับ
งัวสาวก็ประมาณ3 ปีกว่าเนาะ งัวใหญ่มันสิได้ลูกซ่าเด้ ถ้าพี่น้องงัวสาวใหญ่มันสิได้ลูกซ่าเพราะว่า มันเป็นไอ้ เขาเรียกว่ามันเป็นไอ้ อิหยังเขาเอิ้นภาษาเขาเอิ้นว่า มันเป็นสัญชาตญาณของมันน่ะ ถ้างัวน้อยคือได้ผัวเร็วว่าไง
แม่น
<laughs> งัวน้อยได้ผัวเร็ว
อันนี้ลงช่องไหนเนี่ยช่องนี้
โชคดีตัว
โชคดี
ก็เห็นบ่เคยตีเจ้าก็เคยเห็น ผมทายสมปอยก็ยโสน่ะใกล้ๆนั่นนี่บ่ไปไกลหรอก ส่วนวารินสิไปเฉพาะปลายเดือนต้นเดือนไปวารินเมื่อวานมาน่ะ
อ่าครับ
โอ้ย งัวหลายกว่าคนซื้อ
เออเขาว่าคนหลายแห่งว่ะ
ผมบอกผมเลยบอกว่างัวมันลงผมบอกอยู่แล้วใครว่างัวขึ้นผมบอกว่างัวลงเท่านั้น โอ้ยคนซื้อแม่เมื่อวานแม่ เปิดเท่าไหร่อ้ายตอนยืมไป
เปิดไว้39,000
39,000เอา เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ39,000ที่เขาทายมาหลายจังนาทีแล้ววะเนี่ยโอ้ได้8 นาทีกว่าแล้วเว้ยเดี๋ยวมันถึงจัก15สิตัดออก39,000ใส่เลขมาครับ โทรศัพท์ เบอร์โทร
099
099
713
713
2672
2672เอาง่วงอยู่สนามโทรมาพี่น้องครับ
ตัวนี้ก็ราคาสำคัญในท้อง3 เดือน
มา
ตัวนี้
เบอร์เมื่อกี้จดไว้เลยพี่น้องตัวนี้3 เดือนเนาะ
แม่น
โอ้อยู่เบื้องนี้หลายตัวแฮงว่ะหลายตัวอยู่ 37,000 ตัวนี้ ได้จักปองเลย
โอ้อันนี้บ่ ปองแรก
คือเห็นเอื้อยแล้วถือถุงมาเนี่ย ป๊าดโอ้มันเจ็บนำบ่ โอ้ หารายได้พิเศษ ตัวใดตัวนี้เฮ้ย
39
งัวม่านกันยังเนาะ
แม่น3 เดือน
ม่าน3 เดือนเอ้าพี่น้องครับ
ม่านสาว
ต้นห้อง39,000 39,000ครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย หมดแนวสิเว้างัวเนื้อหนังมาเต็มๆเลย ผู้ใดต้องการหางัวเอาไปเลี้ยงต่อเด้อพี่น้องเด้อ ตัวหนึ่งไผตัวหนึ่งเอ้ย ตัวหนึ่งไผตัวนั้น
นี่ของเพิ่นถือ
เอาเบอร์มาอีกรอบหนึ่งเฮ้ย อีกรอบหนึ่งแล้ว
099
099
713
713
2672
2672งัวทาง
โนนคูนครับ
นนคูนเด้อ แจ้งข่าวนิดนึงเด้อพี่น้องเห็นว่าตลาดวังหินเขาหยุดได้มื้อนี้เห็นเขาแจ้งมาเมื่อกี้เขาก็อาจสิ ปัญหาในเรื่องของเทคนิคเขาล่ะงัวมันบ่เข้านำ
อืม
ไปขายมันบ่ได้นะ พี่ว่าต้องให้พี่น้องทางบ้านไปแล้วมันเมื่อยเสียเวลานะ ไป
ครับ
อย่าพี่สิลงให้เด้อโชคดีเบิ่งเอาโลด
ครับครับ
มาเบิ่งผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ซ้อยเอามาจากโตพอ เอามาจากโตมานี่ถามก่อนเอามาจากโตโอ้ยมันคุยโทรศัพท์อยู่
ตัวบอกกันนะเดี๋ยวว่าสิว่า
ผู้ใหญ่สอยเพิ่น
ซอยนี่ยังคือครับก็ได้
ใส่
มาเสียนั่น ว่าหัวหมื่น
งัวมื้อนี้งัวเลี้ยงหลายพี่น้องเด้อ งัวเลี้ยงหลาย ประเมินด้วยสายตางัวนี่ประมาณ500ได้อยู่ครับ500กว่าโตอยู่ได้ครับ ใส่ผู้ใหญ่งัวอยู่ไส ตัวน้อยๆเขารอเขาแดนี่บ่ นี่บ่ ถึงตัวเท่าใดพอ เอ้ยไม่สาวน้อยตัวนี้เอ้าสาวน้อยเท่าใดพอตัวนั้นเท่าใด ตัวนี้ 7,500 สาวน้อยครับประมาณ7 เดือนกว่าตัวนี้น้อยถือลงมาหน่อยหนึงเนาะ ตัวนี้ 7,000 ถือ 7,500 กับ 7,000 7,500 กับ 7,000 พี่น้องครับตัวนี้ 7,500 ตัวแรกนี่ งัวประมาณ7 เดือนกว่า หูเลยแหละ
กำลังแทงสะพาย
เออ7 เดือนเขาพอเขามันปง7 เดือนกว่า 7,000 กับ 7,500 ป๊าดกล้องผมมันแตกไหมมึงที่ล่ะ นี่กล้องนี่เจ้าเนี่ยเบียนหุงเล่นบ่นี่บ่นี่ ผมนี่ซื้อเครื่องใหม่เล่นบ่นี่
โอ้ยบ่เห็นตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้แจ่มเลยตัวนี้บ่เห็นนี่แล้วมันกล้องมันแตกไหม งัวมันเตะ เตะกับหูอยู่พอไปเบิ่งนี่เอ๊ะมองมืดๆมันก็เห็นอยู่เด้ บางทีเราเห็นหุงขนาดเปิดแสงบักช่างคักเลยตัวนั้น 7,500 ตัวนี้ 7,000 ภาพสวยคมชัดเลยประเทศนี้ครับ เอาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอเรียกโทรศัพท์ครับ
061
061
029
029
3571
3571ผู้ใหญ่สร้อยนะครับเด้อพี่น้องงัว7 เดือนก็กลัวเบิ่งแล้วเขามันออก มื้อนี้งัวหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
หลายหลาย
งัวเลี้ยงหลาย
มาล้นตลาดแล้วล่ะ
ครับ
งัวเลี้ยงก็หลายงัวขุนก็หลาย
ถึง แต่ราคานี่คือบ่ขึ้นดอกแค่นี้เพราะว่าหูในระหว่างนี้บ่มีทางขึ้นง่ายๆหรอก บ่มีขึ้นครับพี่น้อง
บ่ต้องไปบอกมันจะสิดันลงล่ะ
มีแต่มันจะขึ้นทั้งลงหมดล่ะเขา ขึ้นทั้งลงเพื่อนไง
ครับลง
แม่สู่พวกเขาขุนบ่ได้ดอกช่วงนี้
โอ้มีทางเขาขนออกไป
เขาขุนเขาซื้อได้ถึงเนาะ
มีทางเขาขนออกไปนะ
นี่มาเล่นี่คือจังกูจังซี่นี่กัน
มาครบไหมวันนี้
สามตัว
บอยไปไหนวันนี้บอยหยุดแล้วใช่ไหม
ผมนี่แหละ
ฮะ
ผมนี่แหละบอย
แล้วไอ้นั่นชื่ออะไรนั่น
ใครเป้อะ
ไอ้เป้ป่ะ
เป้อยู่ข้างหน้า
เออมาวันนี้มาเหรอ
มากันหมดแหละวันนี้
ไหนอยู่ไหน
เป้อยู่
วันนี้ได้กี่กันแล้ว
สามตัว
สามตัว
จะไปต่อยโส
สามตัวแล้วใครเป็นอะไรเห็นลงช่องอยู่นะ
ที่ไหน
ใครป่วยใครอะไร ใครเสียใครอะไรนะ
อ๋อพวกในบ้าน
ในบ้านใช่ไหมไม่ได้มานี่ใช่ไหม
ไม่มา
อ๋อ โอ้เอา เดี๋ยวไปยโสต่อเจอกัน
ไปยโสต่อครับ
ผมต้องไปเก็บข้าวต่อ
โอ้
ข้าวยังไม่เสร็จตากไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปยโสต่อ
เออเอา วัววันนี้ราคาวันนี้วัวโคเมื่อกี้ก็ขายถูกเอง
พอซื้อได้บ้าง
นั่นผมบอกแล้วราคามันพอได้ทีมงานเรานี่แหละครับ ของไฟของไอ้ใส่ตัวนี้ มา เดี๋ยวเปิดคลิปไปเลย เพชรบุรีทีมงานนี่ เชื่อใจได้วะนี่ เอา
อันนี้สำหรับพวกเบญจลักษ์พวกแถวพุ่นละงัวขุน
สายขุนพี่น้องครับพอแล้ว
ตัวนี้เลือดดีเลย
ซาโลเล่เลือดลอยเลือดสูง
เลือดสูง
เลือดสูงเลือดลอยเพราะว่าหัวหยองๆเนี่ย
ข้อหนาดีตัวนี้
เดี๋ยว บางหมเนี่ยกล่องผมมันแตกไงวะ เดี๋ยว กล่องมันแตกโอ้ยพอเลยนี่ว่ามันไม่เห็นพุงเลยนี่
เปลี่ยนหน้าจอใหม่
ก็นี้ได้เปลี่ยนมาใหม่แล้วนี่ โอ้ขนาดเล่งแสง เอาพี่น้องครับเปิดสายขุน แจ้งมาเนาะนี่มวยใส่แว่นตามานี่ ตัวนี้แจ้งอยู่ดอก เครื่องนี้ไปซื้อใหม่เลยนี่เครื่อง Oppo ตัวนี้เครื่องสายมือนี่คนจับอยู่นี่ เกือบ20,000กว่าเนี่ย เอาสายขุนพี่น้องซาโลเล่เลือดสูง
เลือดสูง
สังเกตง่ายพี่น้อง
ขนเหลื่อมเลยเหรอ
ตา
ขนสีทองเลย
อันแรกคือเบิ่งหัวมันก่อนนะ หัวหยองงัวมาจากฝรั่งเศสเด้ซาโลเล่นี่ งัวแบบนี้มาเลเซียมักเด้ ในห้างมาเลเซียมัก มาเลเซียมันจะเอาไปขุนต่อแล้วมันก็จะไปส่งจีน
ดูหมูหูกระต่ายพุ่มๆแต่ว่ายาว
ยาวพี่น้องครับ สายขุนส่งจีนส่งอุยกูร์ อุยกูร์เป็นหยังคือส่งอุยกูร์อุยกูร์เป็นหยังคือเสือใจมาเลเซียเพราะเป็นมุสลิมนำกันน่ะ
อืม
นี่ให้บอกข้อมูลพี่น้องฟังเด้อ อันนี้บ่ได้ผมบ่ได้มโนเด้ผมก็มีข้อมูลอยู่ อุยกูร์เขาสิซื้องัวจากมาเลเซียเขาจะบ่ซื้องัวจากประเทศไทย
อืม
ตัวนี้เขาสิซื้อไปขุนต่อ มาเลเซียคือซื้อไปขุนต่อแต่ว่าถ้าราคาได้เขาก็สิซื้อแต่ว่าช่วงนี้เขาบ่ทันซื้องัว
อ่า
มันข้ามบ่ได้น้ำมันท่วมมาเล เปิดตัวแรกเท่าไหร่อ้ายตัวนี้
ตัวละ3,500ครับ 13,500
13,500 บาทครับ นี่ตัวผู้
ยาวทั้งสองตัวเลย
ครับ มาเลเขาเป็น
เลือดดีทั้งสองตัวเลย
ดีสองตัวตัวผู้
เครื่องชมพู
เลือดร้อยเอาง่ายๆเลือดสูง
เลือดสูง
เลือดสูง นี่รอสองตัวพี่น้องเด้อ
บ่แม่นแฝดกันสองตัว
เอาดึงมาดีใส่กันเบิ่งเดี๋ยวสิลงทั้งเฟซให้มันจะไว้นะ คันเพิ่นบ่ได้ปล่อยในสนามก็โทรตามหาเรามาทางเบญจลักษณ์กันบ่
ตัวยาวเลยตัวนี้ อายุพร้อมขุนเลย
พร้อมคุณเลยเนาะ
ครับเอาขุนได้เลย
12,000กว่า เอ้ย 13,500สองตัว
13,500
โอ้ยอีพ่อเอ้ยทั้งซ้ายมือบ่เห็นหุงเลยเนี่ยมัน จะเห็นหุงบ่เนี่ยเอา
บ่
บ่เห็นเลยบ่มันแตกเดี๋ยวมันแตกแน่หนาข้างหลังเห็นบ่น่ะ13,500สายขุนพี่น้องครับ
พอขุนแห้งสองตัวใช้ หาสองตัว
ใครมีเวลาขุนตรงนี้ได้พี่น้องขุนใส่ปีใหม่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ยบ่ทันว่าปีใหม่มันต้องสงกรานต์
เออขันสงกรานต์ก็
อ้วนบักใหญ่นึงแล้ว
500 600โลพุ่นละ
เออ
500โล
เอา เดี๋ยวถ่ายให้ใกล้ๆก่อน นี่ใกล้ๆเลยพี่น้องครับชาโลเล่ เลือดสูงพี่น้องครับ13,000กว่า500เอาเลขมาพี่ที่ใส่เบอร์มา
098
098
223
223
6258
6258
ครับงัวอยู่อำเภอเมืองศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ ไปหามาจากไหนคือได้ของที่นี่ มันเขาไม่มีแรงกันบ่
แม่นครับ
เออเอา
ตัวนี้แหล่งเขา เลี้ยงงัวเลี้เขาสมพอนอก ได้สายเลือดดีๆไปขุนมันยังขึ้นไว
ยิงแยงสั่นยิงแยงสั่นนั่นติดมือนั่นน่ะ เนาะ
แม่น
เวียดนามบ่เข้านั่นดีบ่ดีสิไปบัน ของคุณเด้
เอาน้ำเพิ่นเดียวนะ
ของห้อยของบนน่ะ
งัวใหญ่คนบ่ค่อยกล้าถาม
เออ ทุนเขาหน่อยนะ
เออ ผมว่าขุนราคาจั่งซี้เขาก็ไปแต่งจักหน่อยก็ขายออกง่ายไปแต่20,000
ถูกต้อง ฝากทายพาไปหาเก็บเขามาแล้ว เขาไป3 มื้อแล้ว
ไป
ย่างเข้ามาข้างใน เป็นไง สวัสดีครับ กล้องแตกไหมแต่เครื่องใหม่ไม่แตก <laughs> บ่เห็นหุ่งเลยว่าตัวเบิ่งเจอแล้วนะจอมันแตก แตกหมดเลยบ่เห็นหุ่งเลยนี่
ผมตั้งค่าเปลี่ยนบัญชียังบ่ได้อยู่เดะนี่บัญชีเก่ามันเบิดอายุ
หมายความว่าจังได เอ้า บัดทีนี้มาเบิ่ง ของไผตัวนี้ ขายแล้วบ่
ของผมกับบ่ได้ขาย
เอามาขายได้บ่เนี่ยเอามา
แม่เอามาขายครับบ่ได้ขายอยู่นี่เสียเมื่อ
เสียมาโชว์บ่
เอามาสู้ตัว
เอาพี่น้องครับพอเพิ่นบ่ได้ทันได้ขายเพิ่นว่า
27,000
27,000
เออ
ขายเท่าไหร่ตอนนี้เอา
เขาให้3,000
โอ้ขาดกันหลายเติบเนาะ
ขาดกันหลายขาดกัน4,000
เอาสายดำครับสายโบดเนาะ
เออบด
เดี๋ยว เอาพี่น้องครับสายโบดเด้อ ห้องเท่าไหร่ไว้เอาพอห้องเท่าไหร่
27,000เนี่ยว่ะ
ห้อง27ห้อง27สายโบดแม่ลูกลูกแม่ แม่นี่เป็นไทยใหญ่เนาะ
เออถ้าอย่างนี้ล่ะ
ไทยใหญ่ โอ้ยบ่แม่นที่บ้ามันใหญ่ดีบ้ามันใหญ่บ้ามันใหญ่เลยพี่น้องครับโบดจัดๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง โอ้แม่นเครื่องดำเนี่ยแปลกเบิ่งเนาะ เครื่องดำปิดเลยแม่ แม่มีลูกมาแล้ว สองโตนั่นสองโตมันมีเขาบังอยู่นั่นสองโตพี่น้องครับเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อบ้ามันใหญ่27ลูกกับโบดจัดพี่น้องครับ แสดงว่า พอมันต้องเป็นบ่แม่นสีแดงนี่
บ่ได้สีแดง
พอว่าได้สีแดงพอสีแดงมันจะออกแดงแป๊ดน้ำพอเลยสังเกตง่ายพี่น้องพอมันอาจจะเป็นงัวขาวก็ได้เด้อ งัวบามันขาวนะ ลูกออกมาเนาะมันจะได้น้ำพอเด้
แม่น
งัวโบดสิแจ้งพี่น้องนิดนึงแต่แม่นพอแดงนะออกแดงเต็มที่เลยถ้าพอขาวก็ออกขาว คือฟันธงเลยนะ
เออมาต้องเลย
เอางัวโบด27จักเดือนลูกเราพอไป
ลูกบ่
ครับ
ลูกมัน8 เดือนละ
8 เดือนเนาะเออแม่เรา7-8 เดือนเขาปง สังเกตได้ง่ายพี่น้องครับถ้างัวเขาปงนี่ แม่มานี่แล้วบ่
แม่ท้องที่ละครับ
ตัวได้แล้วบ่
มันบ่ฮู้ตัว
จักเดือนจักเดือน
แม่มัน2-3 เดือนละ3 เดือนละ
โคมโตบ่
โคมโตครับ
โคมโตในบ้านเนาะ
อยู่ก็
เอาเบิ่งลูกเด้อ
อยู่เขาโคมโต
ลูกกับเครื่องดำพี่น้องโอ้ตัวนี้
พอราคาบ่ขึ้นไปขึ้นลงครับ ลูกก็บ่ผิดดอกมันมีแต่วัวใหญ่ๆ
โอ้เจ้านี่พ่อเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้อง โค้งบักใหญ่หนึ่งวะ
งัวผู้น้อยงัว เล
27มีลูกบ่สองโต เอาเบิ่งว่าพี่น้องครับไทย โอ้ย อีฝุ่นวะเดี๋ยวปิดแมสดีก่อน เมื่อกี้คุยกับอ้ายเราแก้ปัญหาเรื่อง สวิตช์โค้ดโอนเงินนั่นเรากรอกผิดว่าที่นี่มันเขามาบ่ได้โอ้ยเป็นเรื่องเลยงานนี่ เฟซบุ๊ก ถ่ายรอบๆครับ โอ้ยหน้าดำขนาดเนาะหูดำปลายดำเครื่องดำขาดำท้องดำหกอย่างพี่น้องไปไล่เอาเด้อปลายหูดำ เครื่องดำขาดำจิ้มดำ ท้องดำเอาเล็บแข้งเล็บขาดำคอขาก็ดำนี่งัวโบดครบเครื่องตัวนี้แม่เพิ่นเด้ เอาใส่เลขมาเบอร์มาก่อนเร็ว เอาเบอร์มาพอ เอาเบอร์มาเร็วพอยังเร็วมาเบอร์มากันเร็ว
แต่มุ้ยมือ
พันเพิ่นบ่ได้ปล่อยสนามก็ไปโทรตามฮอดบ้านบ้านอยู่ไสล่ะ
นี่ละอยู่ใกล้ๆนี่ละ
บ้านใดบ้าน
ผมกล้านี่
ขี้ก้าเนาะ เอาเลข
089
089
604
604
3074
3074บ้านขี้กาอำเภออุทุมพรพิสัยตำบลแขมเนาะ
เออ
ผมผ่านซุมื้อ ขับรถผ่านซุมื้อ นี่งามวัวโบดพี่น้องเด้อนี่หน้าตามันสิเป็น ขาว ถ้าพอต้องเป็นสีขาวลูกออกมามันเลยได้ เลือดแม่นะ เอาเบิ่งนำกัน นี่ก็มีแต่พ่อค้าซื้อกันแน่พี่น้องมื้อนี้ เป็นได้ห้อยโตได้ขายบ่มื้อนี้ ไม่หยังคือจังได้ขายจักโตแล้วมื้อนี้ เหลือตัวหนึ่งบ่เอามาสามบ่ นะเบิ่งตัวนี้ เอ้าตัวนี้ก็งามตัวนี้ของพ่อบ่ ของไผของพ่อบ่ งัวพ่อบ่นี่ครับนี่
บ่เขายังว่ายืนเบิ่งอยู่
เอางัวไผนี่เขามาถามนี่ของมันอยู่นี่ นั่นนี่ลูก 14,500 เห็นบ่นั่นถูกต้อง
เห็นแล้วได้มาล่ะ
ลูกมัน 14,500 วันนี้เช้าเท่าไหร่ วันนี้เช้าเท่าไหร่ ยกนี้เท่าไหร่
ง่วงลุงเอ
ใส่ลุงแอดดูใส่ งวดลุงแอด 14,500 อุ้ยไปตั้มกันเฮ้ย อุ้ยตัวนี้งามงัวหน่อยตัวนี้แม่มันอยู่ใส่วะ งวดลุงแอดลูกมัน 14,000 แต่ลุงแอดบ่อยู่เด้อ ลุงแอดบ่อยู่ก็เลยไปถามให้ ตลาดเริ่มไหวแล้วพี่น้องมื้อนี้มันมีแต่พ่อค้าซื้อกันเองเนี่ย นอนแล้วเนาะว่าทีนี้เนาะ แม่ใหญ่แม่โค้งใหญ่ตัวนี้ เอาเบิ่งกันยาวพี่น้องครับ โอ้ตัวนั้นก็จอยหมดเว้ย นี่ก็จอยแห้งนี่ก็โง่โค้ง มื้อนี้โง่โค้งเห็นหมู่บอยเขาก็ซื้อได้อยู่หลายมื้อซื้อหลายตัวอยู่ มาจากเพชรบุรี เสียเปก็มาใส่เสียเปไปใช่ปะ
มันต้องลดอันนี้